มิสเตอร์จือ ฮุย จุนนะครับเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยปักกิ่งชิงหวา อยู่มานานแล้วแหละวันหนึ่งครับเขาถีบจักรยานอยู่แล้วก็เสียการทรงตัวจนได้แผลที่ใบหน้านั้นแค้นมากเลยบอกว่าถีบจักรยานแล้วต้องมาเป็นแผลเป็นเอาเป็นว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะการถีบจักรยานความคิดที่จะสร้างจักรยานที่ทรงตัวได้ด้วยตัวเองขึ้นมาใครจะไปคิดนะครับอันนี้เขาเรียกอะไรเดีย
Autonomous cycling ถีบจักรยานออโต้
แต่พ่อเคยเห็นแล้วนะประมาณสักเกือบ10 กว่าปีที่แล้วตอนนั้นจัสตินอายุ4 ขวบเขาก็ถีบจักรยานอยู่แล้วผมก็จะคอยเข็นจัสตินล้มไปปุ๊บจักรยานวิ่งเองได้
ที่น่าสนใจที่สุดคือไม่ใช่เป็น autonomous นะ แต่ว่าการที่เขาจะทรงตัวเองได้โดยการใช้ gyroscope อันเนี้ยคือเท่
โดยเขาอาศัยเทคโนโลยีเครื่องวัดความเร่งและไจโรสโคปเพื่อที่จะตรวจสอบการเคลื่อนไหวที่ละเอียดอ่อนของจักรยานก่อนที่จะออกแบบระบบมาเพื่อปรับแบบอัตโนมัติไม่ให้ตัวจักรยานนั้นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งในระหว่างการขับขี่สามารถรักษาสมดุลให้จักรยานได้ถึงขนาดที่ว่ามันตั้งตรงเลยเวลาที่จอดอยู่เฉยๆและไม่ล้มลงง่ายๆแม้ว่าแฮนด์บาร์ด้านหนึ่งนั้นจะถูกแขวนด้วยของหนักๆเท่านั้นยังไม่พอนะครับแทนที่จะหยุดอยู่แค่นี้คุณจือ ฮุย จุนยังได้ออกแบบจักรยานของเขาให้ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมรวมถึงมีกล้องตรวจจับความลึก RGB และเซ็นเซอร์ LiDAR ที่ช่วยให้จักรยานนั้นเคลื่อนไหวและหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้เองในระดับหนึ่งแล้วด้วย
มันก็เป็น step แรกของการสร้าง autonomous cycling แล้วกันเนอะ
ใช่ ซึ่งตอนนี้หลังๆเนี่ยการถีบจักรยานไม่ใช่ไร้คนขับนะจักรยานไฟฟ้านี่กำลังเป็นที่นิยมมากเลยนะ
ใช่
ไปดูคันนี้ครับจัสตินขี่มาให้ดูแล้ว แล้วจัสตินเป็นไงขี่คันนี้เป็นไง
ก็ชอบนะ สนุกดีคือ ขี่ในขับขี่ในหมู่บ้านอะไรแบบเนี้ยที่มันดีสุดคือสวย อันนี้ปฏิเสธไม่ได้สวยมากเลย
ใช่เยี่ยมเลย เขาล่ำลือกันมากว่าจัสตินชอบมากแม่ก็รู้พ่อก็รู้